GarminInstinctSolar เครื่องนี้นะครับมีปัญหาก็คือเครื่องเปิดติดนะครับนำไปจับสัญญาณ GPS สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเครื่องดับเองนะครับ ก็ตรงนี้อาการมาตรฐานของรุ่นนี้นะครับ ที่มีโซล่านะครับก็คือแบตเตอรี่ จะชำรุดนะครับ ก็ตรงนี้ เป็นปัญหาของในรุ่นโซล่านะครับ ของ Instinct Solar นะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ ก็ ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ บอร์ดไม่ได้ช็อตนะครับ ก็เปลี่ยน แบตเตอรี่แล้วก็จะกลับมาดีนะครับ ก็ต้องทดลองซ่อมนะครับ แต่โดยปกติมาตรฐานของทางร้านนะครับที่ จากประสบการณ์นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็จะหายนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมการเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ